ในปี 2025 นี้ การลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ถือเป็นหนึ่งในบทสนทนาที่ร้อนแรงที่สุดในวงการฟุตบอล ด้วยเหตุที่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวอันเข้มข้นทั้งจากผลงานส่วนบุคคล การไล่ล่าถ้วยแชมป์ และการแจ้งเกิดของดาวรุ่งที่น่าทึ่ง บัลลงดอร์ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดที่นักฟุตบอลอาชีพปรารถนา จึงกลายเป็นเวทีที่ไม่เพียงวัดผลงานในสนามเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ในฐานะตัวแทนของยุคสมัย สำหรับปีนี้สองชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ อุสมาน เดมเบเล่ และลามีน ยามาล ซึ่งแม้จะต่างวัยและเส้นทางฟุตบอล แต่ต่างก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือฟอร์มการเล่นที่ไม่มีใครมองข้ามได้ อุสมาน เดมเบเล่ คือผู้เล่นที่เคยถูกมองว่าดาวรุ่ง ผู้ถูกประเมินค่าเกินจริงในช่วงแรกของอาชีพ แต่ฤดูกาลนี้กับปารีสแสงแชร์แมง เขาได้แสดงให้โลกเห็นว่า เขาไม่ใช่เพียงนักเตะที่มีความเร็วหรือทักษะเฉพาะตัว หากแต่เป็นนักเตะที่สามารถนำทีมคว้าแชมป์ได้จริง ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เดมเบเล่ระเบิดฟอร์มอย่างร้อนแรง ช่วยให้ PSG คว้าแชมป์ลีกเอิง เฟรนช์คัพ และที่สำคัญที่สุดคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งนับเป็นการคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกของสโมสรในประวัติศาสตร์ เดมเบเล่ทำไปถึง 33 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จากการลงเล่น 49 นัด โดยเฉพาะในแชมเปี้ยนส์ลีกเขามีส่วนร่วมกับประตูมากถึง 14 ครั้ง พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย ความยิ่งใหญ่ของเดมเบเล่ในฤดูกาลนี้ไม่ได้อยู่แค่ในตัวเลข แต่ยังรวมถึงการเป็นผู้นำในสนาม การจ่ายบอลที่แม่นยำ และการดวลตัวต่อตัวที่แทบไม่มีใครหยุดได้ บทบาทของเขากับ PSG กลายเป็นหัวใจของเกมรุกอย่างแท้จริง และสิ่งสำคัญคือการที่เขากลับมายืนหยัดได้ หลังจากที่เคยถูกวิจารณ์ และเผชิญอาการบาดเจ็บในอดีต มันคือการตอบโต้ที่ทรงพลัง ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยผลงานในสนาม ในขณะที่เดมเบเล่สร้างความยิ่งใหญ่ด้วยประสบการณ์ และความสมบูรณ์ของเกม ลามีน ยามาลกลับกลายเป็นชื่อที่เขย่าโลกฟุตบอลด้วยวัยเพียง 17 ปี เขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูง แต่เป็นนักเตะที่มีบทบาทหลักในทีมบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนในเวลาเดียวกัน ซีซั่นนี้ ยามาลพาบาร์ซ่าคว้าดับเบิลแชมป์ทั้งลาลิก้าและโกปาเดลเร แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือฟอร์มของเขาในระดับทีมชาติ ในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกรอบรองชนะเลิศ เขายิง 2 ประตูใส่ฝรั่งเศสในเกมสุดมันที่จบลงด้วยสกอร์ 5-4 พร้อมพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างเหนือความคาดหมาย การเล่นของยามาลนั้นสวยงามและกล้าหาญท่ามกลางกองหลังผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ เขายังกล้าเล่น กล้าครองบอล และมักสร้างความแตกต่างในจังหวะสำคัญ การที่เขาได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนบอล รวมถึงการยอมรับจากโค้ชระดับชาติ ลุยส์ เดลาฟวนเต้ ซึ่งถึงขั้นกล่าวว่า เขาอาจเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ นั่นไม่ได้เป็นคำกล่าวลอยๆ แต่สะท้อนถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่เขาสร้างขึ้นอย่างแท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ทั้งเดมเบเล่และยามาน ต่างก็เป็นแนวรุกฝั่งขวา เล่นในลักษณะที่คล้ายกัน ทั้งในแง่ความเร็ว เทคนิค และการเปลี่ยนเกม แต่ต่างกันในเรื่องของการจัดการสถานการณ์ และภาระที่แต่ละคนต้องแบกรับ เดมเบเล่มีบทบาทเป็นผู้ต้องชนะ เขาอยู่ในทีมที่ต้องการแชมป์และมีภารกิจชัดเจน ส่วนยามานกลับเป็นผู้ทำให้โลกทึ่ง ด้วยวัยและบริบทของความไม่คาดหวัง แต่เขาทำได้มากกว่านั้น เขาคือคนที่พลิกโฉมเกมใหญ่ และนำทีมในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด หากพูดถึงโอกาสในการคว้ารางวัล ยังมีอีกชื่อหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวซัลโวจากลิเวอร์พูลที่แม้จะไม่ประสบความสำเร็จในเวทียุโรป แต่สามารถพาทีมกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ พร้อมกับตัวเลขที่ยอดเยี่ยม ยิงไป 28 ประตู และทำอีก 18 แอสซิสต์ ฟอร์มของเขายังคงมั่นคงในระดับสูง และมีอิทธิพลอย่างมากต่อทีม ซาลาห์คือหนึ่งในนักเตะที่มีความเสมอต้นเสมอปลายของยุคสมัย และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกที่ยากที่สุดในยุโรปได้ในฤดูกาลเดียวกัน แต่ถึงแม้จะโดดเด่นเพียงใด การไม่มีถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในมือ ก็อาจเป็นข้อด้อยที่ทำให้ซาลาห์ต้องตกอยู่ในอันดับรองลงมาในสายตาของผู้โหวต โดยเฉพาะในปีที่นักเตะที่พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างเดมเบเล่หรือสร้างแรงกระเพื่อมในวงการด้วยวัยไม่ถึง 18 ปีอย่างยามาน ต่างก็มีผลงานที่น่าจดจำกว่า แม้ในภาพรวมจะไม่ต่างกันมากก็ตาม ส่วนในกลุ่มผู้เล่นที่มีลุ้นเข้ามาแทรกแซงในตำแหน่งท็อป 5 ยังมีอีกหลายชื่อที่น่าสนใจ อาทิเช่น ราฟินญาที่ทำไป 34 ประตูให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ และได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามในช่วงท้ายฤดูกาล หรือแม้แต่ควารัสเคเลีย ที่แสดงผลงานอย่างยอดเยี่ยมทั้งกับนาโปลีในครึ่งฤดูกาลแรก และต่อเนื่องกับ PSG หลังการย้ายทีมในเดือนมกราคม ซึ่งเขาได้มีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ยุโรปกับเดมเบเล่และเพื่อนร่วมทีมเช่นกัน
นอกจากนั้นยังมีเดเซเร่ ดูเอ ดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย 19 ปีจาก PSG ที่กลายเป็นฮีโร่ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิง 2 ประตูสำคัญในแมตช์เดียว ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะมองข้ามได้ ในแง่ของโมเมนต์ที่ตราตรึงใจผู้ชม ชื่อที่อาจเซอร์ไพรส์กลับกลายเป็นคนที่หลายคนคิดว่าจะเป็นตัวเต็ง แต่กลับค่อยๆ หลุดจากวงลุ้นรางวัลไปอย่างเงียบๆ อย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ ที่แม้จะทำได้ถึง 31 ประตูในลาลีกากับเรอัลมาดริด แต่การที่ทีมไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกหรือแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ ก็ส่งผลอย่างรุนแรงต่อโอกาสของเขา ความคาดหวังสูงที่ติดตัวเขาตลอดมา กลับกลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ผลงานของเขาถูกตัดสินจากความไม่พอ มากกว่าการยกย่องว่ามากพอ เมื่อพิจารณาปัจจัยต่างๆ ทั้งสถิติ ถ้วยรางวัล ความสำคัญต่อทีม และอิทธิพลต่อเกมแล้ว ผู้ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณจุดนี้ยังคงเป็นเดมเบเล่ ด้วยข้อได้เปรียบจากการพาทีมคว้าแชมป์ที่สำคัญที่สุดของยุโรป และมีบทบาทโดยตรงต่อความสำเร็จนั้น ในขณะที่ยามาลแม้จะยังไม่มีถ้วยยุโรปในมือ แต่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงเกินวัย และการสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติในเวลาอันสั้น ก็ทำให้เขากลายเป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มดาวรุ่ง ปี 2025 นี้อาจเป็นปีที่บัลลงดอร์ไม่ใช่เพียงการมอบรางวัลให้กับนักเตะที่ดีที่สุดในโลก แต่ยังเป็นเครื่องหมายว่าการโลกฟุตบอลกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่พรสวรรค์ ความอดทน และช่วงเวลาแห่งความกล้าหาญมีน้ำหนักเทียบเท่ากับถ้วยรางวัล และจำนวนประตูที่ยิงได้ บางทีการตัดสินใจสุดท้ายอาจไม่ใช่เพียงแค่ใครเก่งที่สุด แต่เป็นการตอบคำถามว่าใครทำให้โลกฟุตบอลเปลี่ยนไปได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ และคำตอบนั้นอาจเป็นทั้งเดมเบเล่หรืออาจเป็นยามาลหรือแม้กระทั่งทั้งสองก็เป็นไปได้ หากพิจารณาผลงานที่พวกเขาได้มอบให้โลกใบนี้ในปีที่แสนพิเศษนี้ Football InsightTH ลาไปก่อน สวัสดีครับ